อย่าเบ็ดอย่าเบ็ด เฮ้ย
เดี๋ยวจะจับเช็ดหัวให้
เรื่องเจ็ดหรอก จะหมดแล้วเนี่ย
เออหมดก็หงายตูดขึ้นดิ เอาวนอัดวนให้นั่นกัน เออนั่นเดี๋ยวมันก็พองขึ้นมาเอง ซื้อมาตั้ง
สองกี่บาท
สี่ปองร้อย
บ้าสี่ป๋องพันนู่นน่ะมึงทำไปเล่นไป
สี่ปองร้อยนะ
ไม่ใช่กาวมึงดมนะจะสี่ป๋องร้อยนะ ช่วงมันลดโปรน่ะ สี่ป๋องนี่พันหนึ่งอ่ะ
เอาอีกกระปุก
เอาปูเก่าไปใช้ก่อน
หมดเลยวะ
ลูกไหนนี่เหรอ
ไม่แน่ใจ
เออนั่นแหละ
เออ เอาให้หมดเอาให้หมด
นี่แหละ นะมันต้องเทเอาตูดขึ้นอย่างนั้นหมดแล้วใช่ไหม
อืมแต่มัน
เอออย่างนั้นแหละ
กระป๋องหรือเปล่าไม่รู้
ลองกดได้ออกไหม
เดี๋ยวจะเปื้อน
เอาหัวมันใส่ดิ
มีลมออก
หมดแล้วมั้งถ้างั้นนะแข็งแล้วมั้ง
เดี๋ยวจ้ะ
นี่หมดแล้วนะ
ยัง
ยังไม่หมด
เฮ้ย
หรือยังไม่ออก
มีอยู่นะ
ฉีดข้างล่างนี่
จะหมดแล้วเนี่ย
มันขี้แมวเลย
มันขี้แบ็คเลยเนี่ย หมดแล้ว มันมันน้อยเกินไป
ต้องเทตูดขึ้นดิ เอาเลยลองจัดการเลยช่างมัน
หมดแล้วหมดแล้ว
ออกไหม
หมดแล้วหมด
อ๋อบีบไม่ออก
ไม่ออกก็ทิ้งไป ถ้าหลังใครไปดึงสายออกก็ไม่รู้
มันตัน
อืมนั่นแหละจริงๆแล้วมันติดหัวไว้แล้วก็กรรไกรตัดแค่นั้นก็ใช้ได้แล้ว
เนี่ยเอาอะไรแย่ดิ ลองพุ่งอ่ะเอา
หลอดใหม่ไปหลอดใหม่ไปใช้ก่อน
อะไรยาวแย่แล้วก็ลวด ไอ้นี่ไปเอาหลอดมาใหม่ กระปุกใหม่ เอาเราไปเอาหัวนั้นฉีดเล่นแล้วไปเอาหัวใหม่ฉีดเล่นแล้วเหรอ